ตรงนี้เป็นบริเวณที่ชักธง
ค่ะ
แสดงอาณาเขต อาณาจักรของเราเป็นครั้งแรก
อืม ค่ะ
จดหมายเหตุบันทึกของเรือรบฝรั่งเศสระบุว่าธงประจำชาติสยามถูกชักขึ้นสู่ยอดเสาครั้งแรกเมื่อวันที่ 3 กันยายน พุทธศักราช 2223 ณ ป้อมวิชัยประสิทธิ์สมัยกรุงศรีอยุธยาในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
มาแล้วครับสวัสดีครับคุณลุงสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ธีรนันท์นะครับ
ะ
สบายดีครับ
สวัสดีครับครับ
โอเคเชิญครับ
<laughs> โอ้โห
ค่ะ โอเค
ตอนนี้ผมและคุณใหญ่นะฮะเจอกับพี่ธีรนันท์นะฮะอย่างเป็นทางการนะฮะสวัสดีครับพี่ธีรนันท์เนี่ยเป็นผู้ที่ก่อตั้งศูนย์ข้อมูลประวัติศาสตร์ชุมชนธนบุรีนะฮะแล้วก็นี่มอบหนังสือที่มีค่าให้กับเรานะสมุดภาพ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อืม ทรงคุณค่า
นะระลึก
ถูกต้อง
หนึ่ง
แบบโบราณเลยนะคะระลึก
ระลึกธนบุรีใช่แบบโบราณ
คือนั่นแสดงว่าอายุของธนบุรียังมีความต่อเนื่องตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันและก็ต่อไป
อ๋อ
ก่อนที่จะมีการบันทึก
ใช่ครับ
อันนี้ภาพที่คลองบางหลวงใช่ไหมฮะ
คลองบางหลวงครับ
เส้นนี้เลยท่านผู้
ค่ะ
เส้นนี้ครับเส้นนี้ฝั่งตรง
ชมฮะดูฮะ
ค่ะ
โอ้โหดูฮะ
ท้ายคลอง
โอ้โห
น่าจะสมัยรัชกาลที่5ท่านผู้ชมฮะ
ครับ
ชุมชนหนาแน่นมากเห็นไหม
ค่ะเรือก็หลากหลายนะคะ
ใช่นี่ท่านผู้ชมฮะถัดจาก ตรงท่าเรือไปตรงนี้ก็จะเป็นประตูน้ำ
ท่าเรือ
ประตูน้ำ
ค่ะ
นะ
เป็นประตูน้ำแรกที่เกิดขึ้นที่คลองบางหลวงเพราะว่าเมื่อประมาณ30
อืม
ปีที่แล้วเรามีปัญหาเรื่องน้ำท่วม
ค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าน้ำท่วมเป็นบริบทของคนทางด้านฝั่งตะวันออกแต่คนทางฝั่งธนหรือที่เราเรียกว่าคนฝั่งธนเนี่ยครับคุณกนก
อ๋อ ครับ ครับ
เราอยู่กับน้ำจนเราไม่เรื่องของน้ำท่วม
เอออืม
เป็นวิถีชีวิตของเราอยู่แล้วปีหนึ่งน้ำต้องขึ้นนะวันหนึ่งน้ำต้องขึ้น2 ครั้งเรารู้อยู่แล้ววันไหนเวลาไหน
อืม อืม
ปีหนึ่งจะน้ำจะมากช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาเดือนนี้เดือนตุลาที่เรามา
อืม
ค่ะก็
เออ
ถ่ายทำกัน
คือช่วงนี้เลยใช่ไหมคะ
ช่วงที่น้ำมากเราไม่ได้เรียกว่าน้ำท่วมนะน้ำมาก
เออ
ปีใดน้ำมากเนี่ยเราจะรู้ว่าปีใดที่น้ำมากเนี่ย
อืม
ครับ
วิถีชีวิตของผู้คนจะปรับกับกระแสน้ำเป็นสังคมเหมือนอยุธยาที่คนอยู่รวมกับน้
อื
ค่ะ
มอืม
ำเรามีความสุขที่เราอยู่รวมกับน้ำแต่พอเรามาใช้ระบบที่เราเห็นนะครับคือระบบที่ปันน้ำคือกันน้ำไม่ให้น้ำเข้ามาท่วมพื้นที่ชั้นในเนี่ยดีด้านหนึ่งแต่ก็เสียด้านหนึ่งวิถีชาวความเป็นคลองเนี่ยเสียหายเป็นจำนวน
อืม อ๋อ
อืม
มาก
อื
เสียหายยังไงบ้างคะ
ม
คุณใหญ่เชื่อไหมเรามีคลองในพื้นที่ฝั่งธนมากกว่า 1,200 คลอง
โอ้
ยุคปัจจุบันเราทำลายกันเองด้วยเพราะการพัฒนาเนี่ยประมาณสักเกือบพันคลองเหลือแค่เศษ100
อืม
คลองนั่นเอง
อืมเส้นทางคลองก็น้อยลงไป
หมด
ก็มีถนนเพิ่มพอมีถนนเพิ่มคลองก็น้อยนะแล้วบางถนนเนี่ยก็ทับคลองด้วย
เรื่อยๆค่ะ ค่ะ
ใช่
อา
จากที่เคยเป็นคลองก็เป็นถนนพอคลองน้อยปุ๊บนะฮะ
ค่ะ
พอถนนมากนะคลองที่มีอยู่ร้อยเศษเนี่ยก็เริ่มจะมีปัญหาความสะอาดของน้ำก็จะเปลี่ยนไป
ค่ะ รวมไปถึงการสัญจรเข้าถึง่ก็ยากขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช อย่างคลองบางหลวงเมื่อก่อนเนี่ย
และอย่าง
อืม
ใสสะอาดใช่ไหม
ใช่ฮะ
ใช้ดื่มกินได้
นี่ถือว่าเรามาในช่วงน้ำที่ดีนะฮะ
อ๋อนี่ดี
นี่คือน้ำธรรมชาติของน้ำที่ดีของคลองบางหลวง
อ๋ออืม
เราจะน้ำสีเนี่ยนะคุณกนกจะเห็นได้เลยว่าสมัยที่คุณจิมทอมสันเดินทางมาบ้านเราเนี่ยเห็นน้ำสีนี้บอกว่านี่คือน้ำที่สวยมากใช้ทอผ้าไหมเรียกว่าน้ำคลองไว้
อืม
ขาว
อ๋อ
อืม
แบบน้ำคลอง
อ๋อ
พอภายหลังเราไม่เอาคำนี้ออกเราตัดทิ้งไปเราไปใช้คำว่า off-white แปลว่า น้ำขาวสกปรกสกปรก
Off white
จริงๆไม่ใช่แต่นี่คือธรรมชาติของน้ำของคลองบางหลวงถ้า
Off white ก็คือไม่ใช่ขาวโพลนเออขาว
เออ
เจอน้ำนี้ถือว่าดีมากจะมีน้ำสามสี
ครับ
ค่ะ
เดือนนี้นี่คือสีธรรมชาติเหมือนชาเย็นนะ
อ่า
และอีกเดือนหนึ่งครับประมาณเดือนหน้าเนี่ยจะเปลี่ยนสีไปละเป็นน้ำสีแดง น้ำที่เป็นน้ำเหนือบ่าลงมาเนี่ยเป็น
เออ เออ
ค่ะ
สีแดง
เออ
และถ้าโดยธรรมชาติพอหมดจากน้ำเหนือก็จะมีน้ำทะเลหนุนน้ำทะเลหนุนก็จะเป็นน้ำสีเขียว
ออก
อืม
เอาน้ำสีเขียวเป็นตะกอนสีใสเราเรียกว่าน้ำลักจืดลักเค็มดินลักจืดลักเค็มลักลอลิงนะครับลักจืดลัก
เขียว เออ
อืมอ๋อ
เค็มลักจืดลักเค็มเนี่ยคือมีความเค็มจากทะเลเข้ามามีความจืดออกจากน้ำที่บ่าลงมาจนกระทั่งกลายเป็นดินแดนที่สวนในบางกอกคู่กับสวนนอกบางช้าง
เออมาผสมกันมารวมกัน อืม
อืม
ความร่ำรวยของผลไม้ต่างๆเยอะมาก
อืม
เยอะจนนี้ที่ว่าเราจิ้มแผนที่เนี่ยเจอทุกถิ่นไม่เหมือนกันปัจจุบันหายไปหมดแล้ววิถีชีวิตของความเป็นคูคลองกันเลย
อืม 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 อ่า
ค่ะ
ฮะพี่ทวีนันท์นะตอนนี้เราจะมาตรงปากคลองใช่ไหมฮะ
โอ้
ครับผม
ท่านผู้ชมมาปากคลองบางหลวง
ปากคลองที่ ใช่ปากคลองบางหลวงเนี่ยที่เรียกว่าถูกปากคลองบางหลวงว่าเพราะว่าหลวงประทับอยู่หลวงที่ประทับอยู่ก็คือสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี
อืม สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี
หรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
อืม
เราจะเห็นว่าวังของท่านอยู่ทางด้านหลังที่เราเห็นนะฮะ
อ่า
ต้องลึกเข้าไปนิดหนึ่ง
โอ้โหเรือนี่เยอะมาก
โอ้โห
นี่ท่านผู้ชมฮะ ป้อมวิชัยประสิทธิ์ นี่เป็นบริเวณประวัติศาสตร์นะดินแดนประวัติศาสตร์
นี่คือสร้างตั้งแต่ยุคกรุงศรีอยุธยา
ตั้
ป้อมวิชัยประสิทธิ์ค่ะ
ได้
งแต่สมเด็จพระนารายณ์แล้ว
ได้
เป็นป้อมที่สร้างขึ้นมาแต่เดิมเป็นป้อมไม้และสร้างเป็นป้อมเรียกบอก brick fort ตั้งแต่สมเด็จพระนารายณ์และโปรดเกล้าให้มีการสร้างทั้งสองฝั่งนะสองฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเราเรียกว่าป้อมเมืองบางกอกฝั่งตะวันออกกับป้อมเมืองบางกอกฝั่งตะวันตก
อ่า
อ๋อออกตรง
แล้วก็มีการขึงโซ่ อยู่ขวางลำน้ำไม่ให้เรือข้าศึกเข้าไปได้และตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการเกิด
อ๋อ
ธงสยามผืนแรก
อืม
ค่ะ
ปีพุทธศักราช
อืม
2328 ก็คือเรือฝรั่งเศสเข้ามา และเราไม่มีธงชาติของเราเราใช้ธงอลันดา
อืม
แล้ว
ฝรั่งเศสไม่เข้า
ไม่เข้า
เออ
ฝรั่งเศสเห็นคือฝรั่งเศสเวลาเข้าผ่านด่านตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
จะต้องดูธง
อืม
ฝรั่งเศสเขามีธงเขาช่างของเขาของเราไม่มีธงเราก็ไปฉวยเอาธงฮอลันดาชักขึ้น
ของฮอลันดา
ฝรั่งเศสเอ้ย มันธงฮอลันดา
เออเลยไม่เข้า
อริกันไม่ถูกกันไม่เข้า
ผู้ปรับ
เราก็เลยไปฉวยธงสีแดงใช่ไหมพี่
ธงผืนแดงเจ้าเมืองบางกอกในครั้งนั้นเป็นชาวเติร์กก็ใช้ธงผืนแดงทุกวันนี้เราคุณกนกเห็นว่าธงผืนแดงเนี่ย
เออ
ตุรกีก็ใช้ก็คือเมืองเติร์ก
อ่า
อืม
ใช่ไหม
อ๋อ
ตุรกีและใส่ดาวเดือนของเรา
อ่า
ธงผืนแดงและใส่ดาวเดือนของเราเป็นธงผืนแดงและใส่ช้าง
เออ
บางยุคบางสมัยใช้เรื่องกงจักรอย่างเดียวและใช้ช้างแล้วมันเป็นช้างยืนแพทย์
ค่ะ
นี่คือพัฒนาการก่อนที่จะมาเป็นในสมัยรัชกาลที่6นะเปลี่ยนเป็นธงไตรรงค์
ก็ฉะนั้นตรงนี้เป็นบริเวณที่ชักธง
ค่ะ
แสดงอาณาเขต อาณาจักรของเราเป็นครั้งแรก
อืม ค่ะ
จดหมายเหตุบันทึกของเรือรบฝรั่งเศสระบุว่าธงประจำชาติสยามถูกชักขึ้นสู่ยอดเสาครั้งแรกเมื่อวันที่ 3 กันยายน พุทธศักราช 2223 ณ ป้อมวิชัยประสิทธิ์สมัยกรุงศรีอยุธยาในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
คลองบางหลวงนี่เราถือว่าเป็นถิ่นฐานย่านขุนนางตั้งแต่เข้ามาเลยนะครับถิ่นฐานย่านขุนนางจนถูกจับไปเป็น ฉากละครเรื่องสี่แผ่นดิน บอกว่าบ้านของคุณแม่ของแม่พลอยเจ้าคุณพ่อของแม่พลอยในยามนั้นเข้าคลองบางหลวงมาเพียงแค่ครู่เดียวก็จะเจอบ้านของคุณพ่อถือไว้ว่าเมื่อ100 กว่าปีที่แล้วถือว่าเป็นบ้านที่หรูหรามาก
ครับ
อืม
นะฮะแล้วผ่านมานี้ก็เจอเนี่ยบ้านที่บูรณะอยู่หลังถัดไปนี้ก็คือบ้านพระยาอาหารบริรักษ์
อ๋อนี่แหละฮะ
หลังนี้หลังติดกันบูรณะเสร็จเรียบร้อยแล้วปัจจุบันชื่อนินนิวาส นินเพราะเป็นสีเขียวเลยชื่อว่านินนิวาสแต่เดิมเป็นพระยาอาหารบริรักษ์พระยาอาหารบริรักษ์เนี่ยเป็นข้าราชการรัชกาลที่5รัชกาลที่5โปรดเกล้าให้พระราชทานที่ดินออกโฉนดแรกก็คือพระยาอาหารบริรักษ์เนี่ย
นินนิวาส
อ๋อ
คนนกรุงเก่า ออกโฉนดให้กับพระสงฆ์นิกรชาวบ้านเราได้มีโอกาสใช้ ออกโฉนดที่ดินของตัวเอง
อืม
แล้วมาเรารอบนี้มานี่เป็นสะพานที่รัชกาลที่6โปรดเกล้าให้มีการสร้างในขณะที่ยังไม่มีรถข้ามมาฝั่งธน
นี่สะพานอะไรฮะ
อืม
สะพานเจริญพาดครับ
สะพานเจริญพาสท่านผู้ชมฮะ
เรา
ในหลวงรัชกาลที่6เสด็จมาทรงเปิด
สมัยนั้นยังไม่มีรถข้ามมาฝั่งธนเลย
อ๋อ
แล้วก็คลองนี้เป็นคลองที่ประดับฟืนไฟแรกเลย
ค่ะ
ด้วยเหตุผลเพราะว่าปลายคลองเป็นวังของสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์นาที
อืม
คือ ในรัชกาลที่6สมเด็จอินน่ะท่านเป็นคนคลองบางหลวงรัชกาลที่ 6ก็ให้ประดับปืนไฟทั้ง
ค่ะ อ๋อ
จนถึง เรือนนั่นเลย สมัยนั้นเจ้าคุณพ่อของ สมเด็จอินเนี่ยท่านชื่ออะไรรู้ไหมฮะชาวบ้านไม่เรียกว่าพญาสามพิ
พญาสามเลยฮะ
สามพิ
พิ
สามพิ
สามพิ
พญาพิเชษพิเศษพิสัยวินิจฉัยโกศล
อ๋อ
อ๋อพิเชษพิเศษ
เศษพิสัย
พิสัย
พิสัย
วินิจฉัยโกศล
โอ้สามพิ
เรียกง่ายที่สุดคือสามพิ
อา ค่ะ
เป็นพญาสามพิ แล้วก็ตรงบริเวณนี้เลยมาเนี่ยทั้งคู่นี้เป็นชุมชนชาวมอญ
ค่ะ
ชุมชนชาวมอญอยู่ฝั่งนี้ครับ ชาวมอญชาวลาวแล้วก็
ครับ
อืม
แขกอยู่ฝั่งนี้
ค่ะ
ของสมเด็จเจ้าพระยาสกุลวงศ์สกุล นะ แต่เดิมใช้ชื่อว่าวัดรามันประดิษฐ์เรารู้เลยว่าชาวมอญทำใช่ไหมครับมาในสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม
ค่ะ อืม
วัดประดิษฐาราม
เปลี่ยนชื่อเป็นวัดประดิษฐารามเลยไม่รู้เลยใครทำถูกไหมไม่บอกว่าใครทำแต่เป็นวัด
เออ
วัดมอญ
มอญ อันนี้ที่เราเห็นอาคารสีม่วงก็คือปัจจุบันก็คือมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาคือบ้านของสมเด็จเจ้าพระยาคือสมเด็จเจ้าพระยาองค์ใหญ่ในตระกูลของสมเด็จเจ้าพระยาองค์ใหญ่ก็คือสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริโยผู้ลูกเนี่ยก็มีที่ดินตรงนี้ของแม่เอามาทำเป็น
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม สถานศึกษาเป็นโรงเรียน
สถาบันการศึกษาตอนนั้นสมัยนั้นใช้ชื่อว่า วิทยาลัยครูฝั่งตะวันตก
ค่ะ
ถ้ากลับมาดูฝั่งตรงข้ามจะเจอวัดสวยแถบนี้ครับแถบนี้จะเป็น
ค่ะ
วัดสังกระจาย
ที่เมื่อกี้เราเรียกว่าโรงซีอิ๊ว
อา
โรงซีอิ๊ว
ค่ะ
ครับแต่เดิมเนี่ยเป็นที่ดินของตระกูลของคุณพินเทพเฉลิมอันนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
บ้านของหลวงแจ่มพิชาสอนตรงนี้ฮะ
อ๋อ ยาสีฟันวิเศษนิยม
อ๋อ
อ๋อนี่แหละฮะบ้านหลวงแจ่มวิชาสอน
ครับ ครับ
คือตัวบ้านไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วฮะไม่มีแล้วแล้วก็
ตัว
อ๋อ
ท่านจะเป็นตระกูลที่อุปถัมภ์กับวัดสังกระจายเยอะมาก
บ้านไม่มีแล้ว
นี่
ค่ะ
ใช่
ที่
ครับ
อืม
โรงเรียนฤทธิณรงค์รอน
โรงเรียนฤทธิรงรองนี่ก็เป็นขุนนางก็คือหลวงฤทธิ์ณรงค์รอน
ค่ะ
คนนี้เป็นลบในรัชกาลที่5ช่วยปราบมอญในรัชกาลที่5และท่านเป็นคนที่ช่างสะสมเครื่องลายครามจนกระทั่งบ้านของท่านเนี่ยเรียกว่าบ้านลายคราม
อืม ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยตัวเรือนท่านยังอยู่นะแต่ต้องมองเข้าไปตรงกลางจะมีตัวเรือนของหลวงฤทธิ์ณรงค์รอนพอมาตั้งเป็นโรงเรียนใช้ชื่อโรงเรียนหลวงฤทธิ์โรงเรียนฤทธิรงค์รอน
ค่ะ อ๋อ
ว่ากันว่าในคลองบางหลวงเนี่ยบ้านท่านรวยที่สุดนะ
ที่โรงแรม
รวยที่สุด
รวยที่สุด
เครื่องลายครามต่างๆนะคะ
เรื่องอะไรครับชิ้นใหญ่ๆเยอะมาก
มีเครื่องลายคราม
อ๋อ
นะ
มันวัด
ค่ะ
บ้านท่านอยู่ข้างใน
นี่ฮะ นี่
ปัจจุบันเป็นโรงเรียน
เป็นพิพิธภัณฑ์ด้วย
เป็นพิพิธภัณฑ์ด้วย
ค่ะ
มีเครื่องลายครามเยอะ
ครับ
แล้วท่านก็มีจุดประสงค์ที่จะอุทิศให้เป็นสถานศึกษาเนอะสาธุดี
ค่ะ ค่ะ
โอ้โห บ้านคนใหญ่คนโตทั้งนั้นฮะ น่ารักมาดูดิ
คลองบางหลวงเพี้ยนมาจากคำว่าคลองบางข้าหลวง เนื่องในอดีตบริเวณนี้เคยเป็นแหล่งชุมชนของเหล่าข้าราชบริพารชั้นผู้ใหญ่มาตั้งรกรากจำลองพื้นที่เมื่อครั้งสร้างเมืองธนบุรีสมัยพระเจ้าตากเราต้องขอขอบคุณข้อมูลต่างๆจากพี่นันด้วยนะครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ